สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรายวิชาการงานอาชีพ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กันนะคะ โดยครูรุจิราจีนทิมค่ะ ไปกันเลยนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการถนอมอาหารนะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าการถนอมอาหารคืออะไร ถ้ายังไม่ทราบไป ดูกันเลยนะคะว่าการถนอมอาหารหมายถึงอะไรนะคะ ความหมายของการถนอมอาหารนะคะ การถนอมอาหารก็หมายถึงวิธียืดอายุนะคะ การเก็บรักษาอาหารไว้ให้ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยชะลอการเน่าเสียของอาหารที่เกิดจากสาเหตุต่างๆนะ เช่นอะไรล่ะคะ นักเรียนพอจะทราบไหม เช่น วันนี้เรามีหมูอยู่2กิโล ซื้อหมูมาเลย2กิโล เราใส่ตู้เย็นไว้ หลายวันละยังกินไม่หมดเลย หมูเริ่มมีกลิ่นนะคะ เราจะทำยังไงเพื่อรักษาหมูนี้ไว้ให้อยู่ได้หลายวันยิ่งขึ้น หมูจะได้ไม่เน่า ถึงจะอยู่ในตู้เย็นแต่หมูก็สามารถเน่าได้ทำไงดีคะ เราก็นำหมูไปทำหมูแดดเดียว โดยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ บางๆ แล้วก็ไปคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงนะคะ พอได้รสชาติตามต้องการแล้ว เราก็นำไปตากแดดนะคะ พอไปตากแดดไว้ หมูก็จะแห้งใช่ไหมคะ เราสามารถเก็บหมูที่แห้งเนี่ยไว้ได้นานมากกว่าหมูสดใช่ไหมคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะของความหมายของการถนอมอาหารคือเน้นการรักษาคุณภาพของอาหาร เห็นไหมคะ อย่างที่ครูยกตัวอย่างไป ว่าหมูแดดเดียว ทั้งด้านรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการ ถามว่าหมูแดดเดียวยังรสชาติเป็นหมู ของหมูอยู่ไหม ก็ยังมีรสชาติของหมูอยู่ใช่ไหมคะ คุณภาพก็ยังเป็นเนื้อหมูอยู่ แต่เราสามารถเก็บไว้ได้นานใช่ไหมคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ต่อการบริโภคนะคะ เพราะเราใช้วิธีการธรรมชาตินะคะ ต่อไปเป็น หลักการสำคัญของการถนอมอาหาร หลักการสำคัญของการถนอมอาหารเขาใช้หลักการอะไรมาในการถนอมอาหาร ทำไม อาหารที่เราไปทำการถนอมอาหารเนี่ย ทำไมมัน ยังรักษาคุณภาพของมันได้อยู่ไม่เน่านะคะ เป็นการทำลายจุลินทรีย์บางชนิด หรือยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นะคะ หรือทำให้เอนไซม์ในอาหารเนี่ย ทำงานได้ช้าลงหรือหยุดชะงัก แทนที่มันจะเน่าไปใช่ไหมคะ จุลินทรีย์บางตัวอาจจะทำให้หมูเราเน่าลง แต่ว่าการถนอมอาหารเนี่ยไปตากแดดนะคะ มันทำให้ พวกเอนไซม์จุลินทรีย์ต่างๆนะคะ หยุดชะงักลง ทำให้หมูเราไม่เน่านะคะ เราก็สามารถเก็บหมูนั้นไว้ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะสำหรับความหมายและหลักการของการถนอมอาหารว่ามันหมายถึงอะไร และมันมีหลักการยังไง ในการถนอมอาหารทำไมมันถึง สามารถอยู่ได้นานกว่า ของสดๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พูดถึงเรื่องการถนอมอาหารนะคะ แล้วหลังจากจบคลิปนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่คุณครู แจกให้นักเรียนไปนะคะ มีอยู่2ข้อเสร็จแล้วให้ส่งใน ลงในอัลบั้มงานของเราเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เพียงแค่นี้เจอกันในคลิปหน้าสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ